เจ๊ใหญ่พาลุย สวัสดีค่ะ นี่ วันนี้นะคะเจ๊ใหญ่ก็มีโอกาสนะคะ ได้ออกจากบ้านนะคะ มาพักที่โรงแรมในใจกลางเมืองของกรุงเทพมหานครนะคะ นั่นก็คือโรงแรม InterContinental นะคะ หรือเรียกง่ายๆว่าโรงแรม Intercon นะคะ ตอนแรกที่เรามาเราไม่มีข้อมูลเนาะ เราก็ต้องเราก็เตรียมอุปกรณ์ทุกอย่างเลยนะคะ มาเช่นไดร์เป่าผมที่นี่ที่หนีบผม อุปกรณ์เครื่องใช้สำหรับสุภาพสตรีนะคะ ยาสระผมครีมนวดผมคือเราซื้อมาหมดเลย เจ๊ใหญ่ซื้อมาเตรียมมานะคะ เพราะว่า อ่าเป็นคนชอบสระผมทุกวัน แล้วก็ถ้าไม่ได้สระก็คือจะมีความรู้สึกแบบหงุดหงิดมากนะคะ ถ้าสระผมไม่ส่วนใหญ่แล้วตามโรงแรมทั่วไปที่เราไปพักอ่ะก็จะมีแต่ยาสระผมให้ไม่มีครีมนวดผมให้นะคะ ก็เข้ามาในห้องพักนะคะ ห้องพักของเราก็พอเปิดประตูตรงเข้ามานะคะ ด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็น ตู้เสื้อผ้า นะคะ ตู้เสื้อผ้าก็จะมี มีเอ่อเสื้อคลุมอาบน้ำนะคะ เสื้อคลุมอาบน้ำสำหรับเอ่อไปว่ายน้ำที่สระว่ายน้ำนะมีให้สอง สองถึงสามตัวไม่แน่ใจลืม <laughs> แล้วก็พอเปิดประตูมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นเอ่อที่วางชั้นวางสำหรับวางกระเป๋าวาง มีลิ้นชัก คือมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ เช่นลิ้นชักเก็บของเก็บเสื้อผ้ารองเท้า แล้วก็มีเอ่อชั้นสำหรับวางกระเป๋าเดินทางของเราไว้นะคะ เพียงพอเพียงพอนะคะสำหรับพักสองท่านนะคะ ด้านบนก็ยังวางของได้อีกนะคะ พอเปิดมาอีกตู้หนึ่งก็คือเซอร์ไพรส์มากนะคะ มีเตารีดและโต๊ะรีดผ้าอย่างดีนะคะ อย่างดีมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความยาวมาก เหมาะสำหรับ เหมาะสำหรับการเอ่อใส่รีดผ้าทุกชนิดนะ เช่นชุดเดรสนะคะ หรือว่าเสื้อผ้าตัวใหญ่ๆนั้นโต๊ะรีดผ้า กว้างใหญ่มากนะคะ ก็ นี่ก็คือถ้าเรามาที่พักที่โรงแรมนี้นะคะตอนนี้เจ๊ใหญ่พักอยู่ที่สาขาในกรุงเทพนะคะ เราไม่ต้องเตรียมมานะคะ มีโต๊ะรีด มีโต๊ะรีดผ้าให้เราเรียบร้อยนะคะ พอเข้าไปในห้องน้ำสิ่งอำนวยความสะดวกที่เราเห็นช่วงนี้เป็น เป็น เอ่อ เป็นช่วงที่ทุกท่านนะคะ ต้องพกเจลแอลกอฮอล์กัน ก็ที่โรงแรมมีให้นะคะ ในห้องน้ำมีให้ แล้วก็มีน้ำดื่ม น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าเป็นน้ำเปล่า เอ่อ ของตราสิงห์นะคะ เอ่อ สิ่งอำนวยความสะดวกในห้องน้ำ มีเจ๊ใหญ่ชอบมากเลย แปรงสีฟันกับยาสีฟันนะคะ นี่นะคะ ยาสีฟันคอลเกต ขนาดหลอดใหญ่กว่า กว่าโรงแรมทั่วๆไปที่เราไปพักนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเล็กขนาดเล็กกว่านี้ แล้วก็แปรงสีฟันคล้ายลักษณะคล้ายๆแปรงสีฟันที่ญี่ปุ่นอ่ะ มันเล็กๆ น่ารักดีนะคะ แล้วก็เป็นสีเทานะคะ เจ๊ใหญ่ก็ลองใช้ดูก็แปรงฟันสะอาดดีนะคะ นี่นิ่มด้วยนะคะ มีคุณภาพค่ะ แล้วก็มีโลชั่นนะคะ นี่มีโลชั่นคือเวลาเราอาบน้ำแล้วนะคะ ผิวเราอาจจะแบบตึงๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใช้โลชั่นนะคะ ปกติแล้วผู้หญิงนะคะ ก็คือจะใช้โลชั่นตลอด อีกสิ่งหนึ่งที่รู้สึกประทับใจนั่นก็คือครีมอาบน้ำนะคะ เอ่อ เป็นมีครีมอาบน้ำแล้วก็มียาสระผมพร้อมครีมนวดผมให้ด้วย นี่นี่นะคะ ถ้าหากว่าคุณมาพักที่นี่นะคะ จะหนึ่งเดือนหนึ่งสัปดาห์หรือกี่วันก็แล้วแต่คุณไม่ต้องพกสิ่งเหล่านี้มาเลยนะคะ ก็เจ้าหน้าที่จะมาเติมให้ทุกวันนะคะ แปรงสีฟันยาสีฟันนะคะ แล้วก็ เอ่อ ครีมอาบน้ำ ครีมอาบน้ำ เอ่อ ยาสระผม ครีมนวดผมนะคะ แล้วก็มีโลชั่นทาผิวให้เราด้วยนะคะ อันนี้คือเราไม่ต้องเตรียมมาให้รกกระเป๋าเลยนะคะ แต่วันนี้คือเจ๊ใหญ่มาพักกับเจ๊ใหญ่มาพักสองคืนนะคะ ด้วยเขาเรียกว่าอะไรเอ่อส่วนใหญ่แล้วเราไปบางที่มันก็มีอุปกรณ์ไม่ครบอ่ะ เราแต่เราก็เราก็ต้องเตรียมมาที่บ้านให้มันครบ มันก็เลยทำให้ทำให้เอ่ออาจจะรกกระเป๋าไปนะคะ ถ้าหากว่ามาพักที่นี่นะคะ ที่โรงแรมเอ่ออินเตอร์คอนที่นี่ก็คือไม่ต้องพกมานะคะ ครีมอาบน้ำ ยาสระผม ครีมนวดผมเอ่อแปรงสีฟัน ยาสีฟันไม่ต้องพกมาเลยนะคะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมด้วยนะคะ ไดร์เป่าผมขนาดใหญ่มากนะคะ เรียกว่าความแรงนี่แบบโอเคเลย เดี๋ยวเจ๊ใหญ่เอามาให้ดูนี่ ไดร์เป่าผมนะคะ พับเก็บได้สะดวกนะคะ ก็ที่โรงแรมมีให้นะคะ ในห้องน้ำนะคะ นี่ เป่าฟูดคือความแรงของลมอ่ะ ความแรงของลมอ่ะ แบบโอเคมาก เดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูนี่ เห็นไหมผมกระจายเลย <laughs> เรียกว่า โอเค อันนี้เจ๊ใหญ่ก็เตรียมมานะคะ เดี๋ยวเซตผมก่อน เจ๊ใหญ่ก็เตรียมมาจากบ้าน แต่ก็ไม่ได้ใช้นะคะ ก็คือใช้ของโรงแรมไปนะคะ ก็สะดวกสบายมากนะคะ เอ่อ พอเข้ามาในห้องเนี่ย ความสว่างของห้องไฟก็คือโอเคนะคะ ถ่ายรูปออกมาสวยมากนะคะ มองดูหรูหราหมาเห่านะคะ เอ่อ เตียงนะคะ เตียงเราจองไปขอเตียง เอ่อ เป็นเตียงคู่นะคะ เตียงก็มีขนาด ขนาดห้าฟุตนะ ห้อง ห้องมีขนาดใหญ่นะคะ เตียงก็ห้าฟุตนอนสบายมากนะคะ ต่อหนึ่งท่านนะคะ แล้วก็มี อ๋อ พอเราเข้ามาเนี่ยนะคะ เราก็มีอาหารต้อนรับนั่นก็คือแอปเปิล ได้แอปเปิลคนละหนึ่งผลนะคะ แอปเปิลสีเขียว มีทีวีจอขนาดประมาณ สี่สิบห้า นิ้ว ส่วนใหญ่ก็ จะเป็น เอ่อ ภาคภาษาอังกฤษ ภาษาเกาหลีนะคะ นี่เจ๊ใหญ่ยังหาช่องภาษาไทยไม่เจอเลยนะคะ แล้วก็ แล้วก็ดูดูไปนะคะ อันนี้เจ๊ใหญ่ได้พักในชั้น สามสิบสอง นะคะ วิว วิวตอนกลางคืนที่เรามองเห็นนะคะ ก็จะเป็นวิวของ เอ่อ ตึกด้านนอกนะคะ แล้วก็วิวสถานีรถไฟฟ้า นะคะ เพราะตรงนี้ก็อยู่ตรงราชดำริ ติดกับเซ็นทรัลเวิลด์ ติดกับสยามพารากอน เอ่อ อยู่ตรงข้ามกับร้าน เอ่อ ร้านพระพรหมนะคะ ความสะดวกสบายค่อนข้างมีครบครันนะคะ มีจุดบาร์ให้เรานั่นก็คือ เอ่อ จุดชงกาแฟ ชงชาในห้องให้เรานะคะ แล้วก็มีตู้เย็นนะคะ มีตู้เย็น มีลิ้นชักสำหรับเก็บของเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าหากว่าใครจะมาพักชาวต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมาพักกันเป็นเดือนนะคะ สังเกตได้จาก สังเกตได้จากอะไร ทราบไหมคะ สังเกตได้จากเตารีดกับโต๊ะรีดผ้า สังเกตได้จาก เอ่อ ยาสระผม ครีมอาบน้ำ เอ่อ ครีมนวดผม สิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ คือเป็น เป็น แล้วก็ยาสีฟัน เป็นสิ่งเขาเรียกว่าสิ่งอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน เพราะฉะนั้นที่โรงแรมนี้ชาวต่างชาตินะคะ ส่วนใหญ่จะมาพักกัน เอ่อ อย่างน้อยนะคะ หนึ่งสัปดาห์ หรือสองสัปดาห์ หรือหนึ่งเดือน เป็นเดือนเป็นต้นไปเลยนะคะ ก็ เป็นความสะดวกนะคะ หากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากมาพักที่นี่นะคะ มาได้เลยนะคะ คุณไม่ต้องเตรียมอะไรมา เตรียมแค่เสื้อผ้ามา แล้วก็ของใช้ส่วนตัวเช่นอะไรบ้าง ผู้หญิงก็เช่นเครื่องสำอางที่เราใช้อยู่นะคะ ส่วน ส่วนที่ไม่จำเป็นต้องเอามาก็อย่างที่เจ๊ใหญ่บอกไปนะคะ พวก เอ่อ ครีมทาผิวนะคะ ยาสระผม ยาสระผมจะบอกว่าสะอาดมากนะคะ ใช้แล้วรู้สึกแบบเบาหัว ไม่ ไม่ ไม่หนักหนังศีรษะ ผมไม่เหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ ก็ใช้ดีมาก ไดร์เป่าผมไม่ต้องเอามานะคะ เตารีด โต๊ะรีดผ้ามีขนาดใหญ่มากนะคะ ไม้แขวนเสื้อมีเพียงพอนะคะ สำหรับ สำหรับ เอ่อ การมาพักสองท่านนะคะ ก็สรุปแล้วทุกอย่างโอเคหมด เกินความคาดหมายนะคะ ที่นี่มีสระว่ายน้ำ เดี๋ยวเจ๊ใหญ่จะรีวิวสระว่ายน้ำ แล้วก็อาหารเมื่อคืนนี้ประมาณสี่ทุ่มกว่าแล้ว เอ่อ น้องพลอยเขาหิว เราก็รู้ความรู้สึกแบบหิวเหมือนกันนะอยากทานอะไรอุ่นๆนะคะ ก็เลยสั่งซุป เราก็เข้าใจว่าทั่วๆไปซุปก็จะมีขนาดถ้วยขนาดเล็กๆประมาณเนี้ยนะคะ ปรากฏว่านี่มาเป็นชามเลยเดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ชามขนาด หก นิ้วเลยนะคะเนี่ยนะคะ เต็มถ้วยเลย ก็อาหารจานใหญ่มาก อาหารสั่งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นคุณหิวเวลาไหนนะคะ คุณนอนดึกแค่ไหน ที่นี่ก็ครัวเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ สั่งอาหารขึ้นมาทานได้ก็ใช้เวลารอประมาณสักครึ่งชั่วโมงถึง สี่สิบ นาที สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ อาหารก็จะนำขึ้นมาส่งให้เราถึงบนห้องเลยนะคะ เราก็ไว้เคลียร์บิลทีเดียวตอนเราเช็คเอาท์นะคะ
The next day.
วันนี้นะคะเราไปทานอาหารเช้าเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็เตรียมตัวที่จะไปลงสระว่ายน้ำนะคะ ก่อนกลับบ้านนะคะ ยังมีเวลาอีก วันนี้เราจะเช็คเอาท์ประมาณ สี่โมงเย็นนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงเช้า เดี๋ยวเราไปว่ายน้ำกันประมาณสัก หนึ่งชั่วโมงนะคะ ค่อยมาเตรียมตัวเก็บกระเป๋านะคะ เพื่อเคลียร์ห้องนะคะ เคลียร์กระเป๋าให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราตามไปสระว่ายน้ำกับเจ๊ใหญ่กันนะคะโอเค วันนี้นะคะ หลังจากที่เราเตรียมตัวกันมาแล้ว ไปทานอาหารเช้ามาแล้ว เราก็จะมาเล่นน้ำกันนะคะ ถามว่าว่ายเป็นไหม ไม่เป็นหรอก แต่ก็ได้มาออกกำลังกาย ยืดแข้งยืดขา ปึ๊บ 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 เมื่อกี้เจ๊ใหญ่ตกน้ำ สนุกมาก อันนี้คือแบบเรามารีแลกซ์กันได้รีแลกซ์จริงๆโอเค สุดท้ายนี้นะคะ เจ๊ใหญ่ก็ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมกันมา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปเจ๊ใหญ่พาลุยด้วยนะคะ บ๊ายบาย